สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์พลังงานของมนุษยชาติครับ วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องน้ำมันหรือถ่านหินแบบเดิมๆ แต่เรากำลังจะมาเปิดประตูสู่อนาคตที่สะอาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา อนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยอะไรบางอย่างที่มหัศจรรย์และเรียบง่าย นั่นคือ Green Hydrogen หรือไฮโดรเจนสีเขียวครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในความล้ำของมัน ผมอยากชวนทุกท่านมองภาพกว้างของโลกที่เราอยู่กันสักนิดครับ ทุกวันนี้เราเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า วิกฤตสภาพภูมิอากาศ หรือ climate crisis ครับ ไม่ใช่แค่อากาศร้อนขึ้น แต่เป็นเรื่องของน้ำท่วมหนัก ภัยแล้งยาวนาน สภาพอากาศแปรปรวนที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเราทุกคน หัวใจหลักของปัญหานี้อยู่ที่ก๊าซเรือนกระจก ที่มาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นหลัก ตลอดร้อยกว่าปีที่ผ่านมา โลกเราพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติมาโดยตลอด มันคือพลังงานที่ขับเคลื่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม ทำให้เราสร้างรถยนต์ สร้างตึกระฟ้า บินข้ามทวีปได้ แต่เชื้อเพลิงเหล่านี้ก็แลกมากับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มหาศาล ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้โลกเราร้อนขึ้น เราพยายามแก้ปัญหาด้วยการหันไปหาพลังงานหมุนเวียน อย่างแสงอาทิตย์และลม ซึ่งเป็นทางออกที่ยอดเยี่ยมมากครับ แต่ปัญหาคือพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแสงอาทิตย์หรือลมนั้น มันยังมีข้อจำกัดในการใช้งานบางอย่าง ลองนึกภาพตามผมนะครับ หนึ่ง. มันไร้เสถียรหรือ intermittency แดดไม่ได้ออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลมไม่ได้พัดตลอดเวลา พอไม่มีแดดไม่มีลมก็ไม่มีไฟฟ้า สอง. การจัดเก็บและการขนส่ง จะทำอย่างไรถ้าเราผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ในทะเลทรายได้เกินความต้องการ เราจะเก็บไฟฟ้าจำนวนมหาศาลนั้นไว้อย่างไร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เราใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าก็มีข้อจำกัดเรื่องขนาดและน้ำหนักครับ เราไม่สามารถเอาแบตเตอรี่ก้อนยักษ์ไปใส่ในเครื่องบินบรรทุกสินค้า หรือเรือเดินสมุทรขนาดยักษ์ได้ นี่แหละครับ คือจุดที่ Green Hydrogen จะเข้ามาเป็นพระเอก และอุดช่องว่างที่ว่ามาทั้งหมดนี้ครับ มันไม่ใช่แค่เชื้อเพลิงทางเลือก แต่มันคือสะพานเชื่อมที่จะพาเราไปสู่โลกที่ไร้คาร์บอนได้อย่างแท้จริงครับ Green Hydrogen คืออะไร ทีนี้เรามาดูกันว่า Green Hydrogen มันคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงได้รับฉายาว่าเป็นเชื้อเพลิงแห่งอนาคต ในทางเคมีไฮโดรเจนหรือ เอช สอง ก็คือธาตุที่เบาที่สุดในจักรวาลครับ มันเป็นแหล่งพลังงานที่หนาแน่นมาก แต่ปัญหาคือไฮโดรเจนที่เราใช้ในอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ในปัจจุบัน มันคือเกรย์ไฮโดรเจนที่ผลิตจากการใช้ก๊าซธรรมชาติ ซึ่งกระบวนการนี้จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามหาศาลเลยครับ แต่ Green Hydrogen นี่แหละครับ คือความล้ำสมัยที่แท้จริง นิยามของมันง่ายมากๆครับ Green Hydrogen คือไฮโดรเจนที่ถูกผลิตขึ้น โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนเท่านั้น เพื่อแยกน้ำเปล่าออกมาเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนครับ กระบวนการนี้เรียกว่า Electrolysis หรือการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า ลองนึกภาพตามผมนะครับ เรามีแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ หรือกังหันลมที่กำลังปั่นไฟได้มหาศาลในช่วงเวลาที่ไฟฟ้าล้นระบบ แทนที่จะปล่อยให้ไฟฟ้าส่วนเกินนี้สูญเปล่า เราก็เอาไฟฟ้าที่สะอาดและเกินความจำเป็นนี้แหละครับ ไปวิ่งผ่านเครื่องที่เรียกว่า Electrolyzer ซึ่งเครื่องนี้จะทำหน้าที่แยกน้ำหรือ เอช สอง โอ ออกมาเป็นก๊าซไฮโดรเจน หรือ เอช สอง และก๊าซออกซิเจน หรือ โอ สอง ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ผลลัพธ์ของมันไม่ธรรมดาเลยครับ สิ่งที่ใส่เข้าไปคือน้ำเปล่า และไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน สิ่งที่ออกมาคือก๊าซไฮโดรเจน หรือ Green Hydrogen และก๊าซออกซิเจน ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการแพทย์หรืออุตสาหกรรมอื่น ๆ ได้ และก๊าซเรือนกระจกที่เป็น emissions ในการผลิตคือศูนย์นะครับ ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์แม้แต่โมเลกุลเดียวที่ถูกปล่อยออกมาในกระบวนการผลิต นี่คือการเปลี่ยนไฟฟ้าที่จัดเก็บยาก ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงที่จัดเก็บและขนส่งได้ง่ายขึ้นมากครับ เราสามารถเก็บก๊าซไฮโดรเจนที่ได้นี้ไว้ในถังขนาดใหญ่ หรือแปลงให้อยู่ในรูปของเหลวที่อุณหภูมิต่ำมากๆ แล้วขนส่งไปทั่วโลกได้เหมือนกับน้ำมันในปัจจุบันเลยครับ และนี่คือความล้ำที่ผมอยากเน้นย้ำที่สุดนะครับ เมื่อเรานำ Green Hydrogen นี้ไปใช้งาน ไม่ว่าจะนำไปเผาไหม้เพื่อผลิตความร้อน หรือนำไปเข้าเซลล์เชื้อเพลิง หรือ fuel cell เพื่อผลิตไฟฟ้า ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรทราบไหมครับ มันคือน้ำเปล่าครับ ใช่แหละครับ เชื้อเพลิงนี้เมื่อเผาไหม้หรือทำปฏิกิริยาแล้ว มันจะปล่อยเพียงไอน้ำบริสุทธิ์ออกมา ไม่มีควันพิษ ไม่มีกำมะถัน ไม่มีไนโตรเจนออกไซด์ และที่สำคัญคือไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือพลังงานที่เกิดจากน้ำใช้ขับเคลื่อนแล้วกลับคืนสู่น้ำ เป็นวัฏจักรที่สะอาดและสมบูรณ์แบบครับ บทบาทสำคัญของ Green Hydrogen ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า Green Hydrogen คืออะไร และมันสะอาดขนาดไหน แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ มันจะเข้ามาเปลี่ยนโลกได้อย่างไร และทำไมเราต้องลงทุนในเทคโนโลยีนี้ ในเมื่อเรามีรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว คำตอบง่ายๆ คือ มันคือพลังงานสำหรับอุตสาหกรรมหนักที่ อี วี ทำไม่ได้ครับ รถยนต์ไฟฟ้าเหมาะสำหรับรถยนต์ส่วนตัว รถบส หรือรถบรรทุกขนาดเล็กในเมือง แต่เมื่อเราพูดถึงการขนส่งข้ามทวีป หรืออุตสาหกรรมที่ใช้ความร้อนสูงมากๆ แบตเตอรี่ก็ไปไม่ถึงครับ ลองดู สาม อุตสาหกรรมหลักที่ Green Hydrogen จะเข้ามาพลิกโฉม หนึ่ง อุตสาหกรรมการขนส่งทางเรือหรือชิปปิ้ง ลองนึกถึงเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์ที่แล่นข้ามมหาสมุทรเป็นสัปดาห์สัปดาห์ครับ เรือเหล่านี้ต้องใช้เชื้อเพลิงในปริมาณที่มหาศาล แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่จะใช้กับเรือขนาดนี้ จะต้องมีขนาดใหญ่กว่าตู้คอนเทนเนอร์หลายร้อยตู้ และมีน้ำหนักมากจนกินพื้นที่ขนส่งไปหมด แต่ Green Hydrogen สามารถแปลงให้อยู่ในรูปของเหลว หรือ Liquid Hydrogen หรือแอมโมเนีย ซึ่งเป็นสารตั้งต้นจากไฮโดรเจน ที่มีความหนาแน่นของพลังงานสูงพอที่จะขับเคลื่อนเรือข้ามทวีปได้ และสิ่งที่ออกมาจากท่อไอเสียของเรือลำนั้นก็คือ ไอน้ำครับ เป็นการขนส่งข้ามโลกที่ไร้คาร์บอนอย่างแท้จริง สอง อุตสาหกรรมการบินหรือ Aviation เครื่องบินก็เช่นกันครับ หากคุณอยากบินจากกรุงเทพไปนิวยอร์ก การแบกแบตเตอรี่ที่หนักอึ่งขึ้นฟ้าไม่ใช่ทางออกครับ น้ำหนักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบิน แต่ตอนนี้หลายบริษัทกำลังวิจัยและพัฒนาเครื่องยนต์ที่ใช้ Green Hydrogen โดยตรง หรือใช้เชื้อเพลิงสังเคราะห์ที่สร้างจาก Green Hydrogen ครับ ซึ่งจะทำให้การเดินทางระยะไกลของเครื่องบินในอนาคต ไม่ทิ้งร่องรอยคาร์บอนในชั้นบรรยากาศอีกต่อไป สาม อุตสาหกรรมหนักและโรงงาน อุตสาหกรรมที่ปล่อยคาร์บอนสูงที่สุดอย่างหนึ่งคือการผลิตเหล็กสตีลครับ ทุกวันนี้การถลุงเหล็กยังต้องใช้ถ่านหิน หรือก๊าซธรรมชาติเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่สูงมากๆ และกระบวนการนี้ก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามหาศาลเลยครับ Green Hydrogen นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญ มันสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงที่ให้ความร้อนถึงหลายพันองศาในการถลุงเหล็กแทนถ่านหินได้โดยตรง และสิ่งที่เหลือจากการถลุงก็คือ น้ำเปล่า เช่นเดียวกับอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์และการผลิตสารเคมีอื่น ๆ ก็สามารถใช้ไฮโดรเจนเข้ามาแทนที่เชื้อเพลิงฟอสซิลได้เช่นเดียวกันครับ นี่คือศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมัน มันคือตัวปลดล็อกให้กับอุตสาหกรรมที่เราไม่สามารถลดคาร์บอนได้ด้วยวิธีอื่น หรือที่เรียกว่า hard to abate sector ครับ แน่นอนครับ ทุกการปฏิวัติย่อมมีความท้าทายครับ Green Hydrogen ก็เช่นกัน มันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเสกขึ้นมาได้ง่าย ๆ ครับ เรายังมีอุปสรรคสำคัญที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ครับ หนึ่ง. ความท้าทายด้านราคาหรือ cost ในปัจจุบัน Green Hydrogen ยังมีราคาที่สูงกว่า Grey Hydrogen อยู่มากครับ สาเหตุหลักมาจากต้นทุนของเครื่อง Electrolyzer ที่ยังแพงอยู่ แต่ข่าวดีคือ เมื่อความต้องการเพิ่มขึ้นและการผลิตเครื่องมือเหล่านี้เป็นระบบ mass production ต้นทุนก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับแผงโซลาร์เซลล์ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาครับ เป้าหมายของโลกคือการทำให้ Green Hydrogen มีราคาถูกลง จนสามารถแข่งขันกับเชื้อเพลิงฟอสซิลได้ภายในปี สองพันสามสิบ ครับ สอง ความท้าทายด้านโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure เราต้องสร้างระบบท่อส่งไฮโดรเจนขนาดใหญ่ หรือปรับปรุงท่อก๊าซธรรมชาติเดิม ต้องสร้างโรงงานผลิตไฮโดรเจนจากพลังงานหมุนเวียน โซลาร์หรือ wind farm ขนาดมหาศาล และต้องสร้างสถานีเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจน รวมทั้งท่าเรือที่สามารถจัดเก็บและขนส่งแอมโมเนีย และไฮโดรเจนเหลวได้ ซึ่งต้องใช้การลงทุนจากภาครัฐและเอกชนมหาศาลครับ สาม ความท้าทายด้านความปลอดภัย หรือ Safety ไฮโดรเจนเป็นก๊าซที่ติดไฟง่ายและเบามากครับ ดังนั้นการจัดเก็บและการจัดการจึงต้องเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดที่สุด ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีการจัดเก็บ และระบบตรวจจับการรั่วไหลที่ปลอดภัยมาก ๆ อยู่ครับ แต่ทำไมเราถึงยังตื่นเต้นกับมันอยู่ เพราะ Green Hydrogen คือพยายามของมนุษย์ที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างชาญฉลาดที่สุดครับ มันคือการจับเอาพลังงานฟรี ๆ จากดวงอาทิตย์และสายลม มาเปลี่ยนเป็นพลังงานที่สามารถเก็บและใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ลองนึกภาพอนาคตที่ใกล้เข้ามานะครับ ทะเลทรายขนาดใหญ่ กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตไฮโดรเจนสีเขียว โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และส่งออกเชื้อเพลิงสะอาดนี้ไปยังทั่วโลก มหาสมุทร เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ ปล่อยเพียงไอน้ำบริสุทธิ์ทิ้งไว้เบื้องหลัง เมืองใหญ่ รถบรรทุกและรถบสใช้เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ที่เติมเชื้อเพลิงได้เร็วพอกับการเติมน้ำมัน ไม่ต้องเสียเวลาชาร์จข้ามคืน
นี่คือการปฏิวัติครั้งใหญ่ครับ มันคือความหวังที่แท้จริงของการต่อสู้กับวิกฤตสภาพอากาศ และมันคือโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหม่ที่มหาศาลของประเทศต่างๆ ทั่วโลก Green Hydrogen ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือความจำเป็นที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมหนักของโลกสู่ยุคที่ไร้คาร์บอน เป็นเชื้อเพลิงที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นมิตรต่อโลกได้อย่างยั่งยืนที่สุดครับ เรามาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางของเราในวันนี้แล้วครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะมองเห็นภาพอนาคตที่สะอาดและสดใสมากขึ้น ที่ขับเคลื่อนด้วยอะตอมที่เล็กและเบาที่สุดในจักรวาลนี้ นั่นก็คือ Green Hydrogen เชื้อเพลิงแห่งอนาคตที่รอเราอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ